สวัสดีครับ ในช่วงนี้น้องๆที่กำลังศึกษาในระบบของประเทศอังกฤษนะครับ หรือว่าเรียนอินเตอร์ในระบบของอังกฤษเนี่ย เริ่มมีความสนใจในการสอบ Early- สอบ igcse แบบ Early กันมากขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้ตรงนี้สร้างความได้เปรียบได้ ไม่ว่าจะเป็นลด workload ในรอบสุดท้ายนะครับ หรือสามารถใช้เลือกบางวิชาที่โรงเรียนอาจจะไม่มีให้ หรือโรงเรียนอาจจะบังคับให้เราทำบางตัวแต่เราสามารถที่จะทำ บางตัวได้ อย่างเช่น สมมติว่าเด็กสามารถทำ Math Early ได้ก็สามารถจะทำ เอ่อ additional Math หรือ further Math ใน igcse ได้ก็สามารถสร้างโปรไฟล์ให้ดีขึ้น หรือสร้างความพร้อมที่จะเลือก further Math ในเอ่อ A level ได้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แต่สิ่งสำคัญมันคือมันต้องอาศัยการวางแผนและการการ planning ที่ดี และมีการตามแผนที่ดีนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญของระบบการเรียนการสอบของประเทศอังกฤษหรือ igcse เนี่ยคือ record เก่าอ่ะมันมีและเขาแคร์นะครับ คือไม่ใช่หมายความว่าเราสอบ Early ได้เราจะสอบทุกครั้งแล้วลองสอบอะไรแบบนี้ไอ้นี่คือสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น เราจะต้องวางแผนแล้วก็หรือให้คุณครูประเมินนะครับ ว่าน้องพร้อมในรอบนี้รอบนี้ไหม และการสอบทั้งหมดไอทั้งหมดรวมกันเนี่ยมันควรจะเป็นกี่รอบนะครับ ปีที่แล้วช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยทางผมและทีมงานเนี่ยบินไปอัปเดตความรู้เหล่านี้ที่ประเทศอังกฤษนะครับ พูดคุยกับมหาลัยชั้นนำ admission ของมหาลัยระดับท็อปนะครับ แล้วก็คุยกับโรงเรียนระดับท็อปที่นั่นว่าเขาทำอย่างไรนะครับ แล้ว admission เนี่ยมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรนะครับ เพื่อเอากลับมาอัปเดตเป็นความรู้ของ consult ในทีมของครูตู่กันนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจที่จะสร้างความได้เปรียบในการสอบ igcse ด้วยการสอบ Early นะครับ หรือจะเสริมโปรไฟล์ของตัวเองด้วยการสอบ igcse บางตัวแยกออกจากโรงเรียนเนี่ย อยากให้เข้ามาคุยกันนะครับ ตอนนี้เราได้ชุดความรู้ใหม่มาเยอะมากในการไปอังกฤษในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ อยากให้เข้ามาคุยกัน มาวางแผนกันแต่เนิ่นๆนะครับ ตอนนี้ตาราง consult ของเราเอ่อเริ่มเหลือกันไม่เยอะแล้วนะครับ อยากให้รีบนัดกันเข้ามานะครับ จะได้วางแผนแต่เนิ่นๆจะได้ไม่สายเกินไปครับ ขอบคุณครับ